เอาไปดูเรื่องของการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยกันสักหน่อยนะครับวันนี้สามธนาคารรัฐก็จะเปิดให้ลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเป็นวันสุดท้ายครับยอดล่าสุดก็ใกล้เคียงกับเป้าที่ตั้งไว้อยู่ที่ห้าล้านรายเลยบอกว่าถ้าใครลงทะเบียนไม่ทันในปีนี้ก็สามารถรอลงทะเบียนใหม่ได้ในปีหน้าด้วยครับ โดยวันนี้ครับก็จะเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่สิบห้ากรกฎาคมรวมระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มครับผ่านทางสามธนาคารรัฐคือกรุงไทยออมสินและก็ธกสหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรโดยยอดลงทะเบียนณวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่น รายใกล้เคียงกับเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้อยู่ที่ห้าล้านรายจากจำนวนผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศยี่สิบล้านคนคิดเป็นสัดส่วนกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรไทยนะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณบอกว่าจะไม่ขยายระยะเวลาลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สิ้นสุดในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ส่วนใครที่ยังไม่รู้หรือว่ามาลงทะเบียนไม่ทันสามารถเข้ามาลงทะเบียนได้อีกในปีหน้าเพราะรัฐบาลจะเปิดให้มีการลงทะเบียนทุกปีสำหรับคุณสมบัติของผู้มาลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยก็คือมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปต้องเป็นผู้ว่างงานหรือว่ามีรายได้ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาทโดยผู้ลงทะเบียนต้องยินยอมเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องเช่นรายได้การถือครองทรัพย์สินของตนเองเจ้าหนี้จำนวนหนี้ที่คงค้างโครงการนี้รัฐบาลก็มีเป้าหมายเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศเพื่อใช้สำหรับจัดสวัสดิการช่วยเหลือได้อย่างตรงกลุ่มซึ่งก็เป็นข้อจำกัดข้อสำคัญของรัฐบาลในการออกสวัสดิการและโครงการช่วยเหลือในช่วงที่ผ่านมาเพราะข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการกำหนดนโยบายกระจัดกระจายอยู่หลายแห่งและขาดข้อมูลผู้มีรายได้น้อยเป็นรายบุคคลทำให้การกำหนดสวัสดิการมาตรการช่วยเหลือที่ผ่านมาอย่างไม่ตรงจุดครับ